สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับน้องเสาหลาคือเก่าพี่น้องหรือว่าเขยหล่าเนาะ โอ้ยฝนแห้งอะเรียรอ มื้อนี้ก็มาเว้าความแต่พ่อบ้านบ่มาพี่น้องเอ้ยพ่อบ้านบ่อยู่ พ่อบ้านแม่บ้านบ่อยู่เนาะ จักสิเว้ากันแนวใดบัดนี้ ฝนก็ตกพอดี พอดีทางเปื้อน
พอบ้านอยู่น้ำข้าวไม่แก่แล้วเหรอ มันง่ายนะ เออเด็กแล้วนั่นก็แล้วจ้ะ บอกแล้ว โอ้ พวกหาไอ้น้องแซ่บแซ่บกับบ้านอยู่บ่ ว่านะว่าว่าว่า ว่ากันไหนจะรับลูกแล้ว
เออโทรโลด
พยานคือไอ้น้องพอว่า
เพื่อได้พยานหลักฐานเด้ เพื่อ เออได้พยานหลักฐานนำกันเนาะ บ่เยอะเอานี่เลยก็ได้
โทรก็โทรเลย
อืม คันอยู่นำกันก็คือว่า อยู่นำกันแบบ มีผิดกันบัดนี้คันว่าอันนั้น เออเฮอผู้เตอผู้เตอ
จะไปอยู่เราว่าง่ายใช่
เออเฮอผู้เตอผู้ลงมา
เบื่อรถแต่
เขาเมื่อเออกระโทษเฮ้ยเขา
อืม ต่างคนต่างเมื่อยอดแล้วก็
บอกอยู่
แยกทางกันเนาะ
คือใจเขาก็บอก
ว่าเฮ้ยถือเจ้าถือใจก็ได้เฮ้ยตัวจะว่าตัวก็จะว่าได้นั่นเฮ้ย
ว่าเพียงเราว่า
งานพ่อเฮ้ยว่าเขาขายของอ่ะเนาะ
ว่าว่าแล้วว่าตอบว่า
เสียหาย
โทรเอาลุงบ้านอันที่หูจะมาเขาว่าค่ะ
โทษนะนั่นเลย
ว่าว่าหาจะ
มันจะหูจักอำกันเหรอ
ว่าเรื่องเรื่องเอาแต่เรื่องนี้จะคอว่าหมู่
อืม
เรื่องอะไรเนาะ
นั่นเด้ปูหมอต้นกล้านะก็เฮอเรามาแล้วแม่
ไปส่งน้ำน้องเด้อ
แล้วก็หูอยู่แล้วก็อยากมากก็ยากเป็นน้ำมันก็เลย
เฮ้ยเหรอ ลุงเสือ
เราไปหาโต้งน้ำกินอยู่
โอ้ยหลานจะหูจัก
หูอยู่ อยู่เทกันอยู่มืออยู่มือแล้วก็หูแล้วก็เปลี่ยนนั่งข้างกับยาได้แล้ว
อย่าพากันไปเคอน้ำ
มาทางมาทาง
มาแม่ลูก
มาแม่เลย
มันเปื้อน
มามา
บ่ให้โทษนะโทษเถิด
โอ้พระลุงนั่น
เอาเป็ดมาเสียบ
มามา เนี่ยพี่น้องเอ้ย
นี่ครับมันที่เกี่ยวกับที่โตก็ไม่ได้เนาะ
เห็นปะเป็นน้ำรถผี
ไปไปให้ทุกทีนะ
เป็นน้ำราชพี
ไปก็ทุกทีนะ
เป็นน้ำรถผีดู
เหินลังเหลือบาทนี่
ไปแล้วกันก็ไม่ใจเนี่ย
ไป
ไปนำมันทุกทีแล้วพาทุกทีตัวห้าบอกบ้านไปปั่นเบื่อแล้วทุกทีนั่น
เพื่อราชพีพาไปหา
เออเออเออ
ไม่ถูกไปห้าง
ไม่ได้รู้จักก่อนอยู่นี่อยู่
มาแม่มาแม่ร้อยมาแม่พากันมาแม่
อืม ก็ช่ามันมีแล้วด้วยเนาะ
อืมมันมีแล้ว
มันเที่ยวมาสามสี่เธอเลยปีนี้
นั่นก็มือเจ้าคือเก้านั่นแหละเนี่ยเบิดแล้วก็มือคือเก้าเขาแต่ใครได้
อืม
เขาก็ได้เขาเว้าได้ มียามันมียาต่อ
ที่ไปต่างนี่แล้วก็แหวเข้าไปหาลง
ก็ยาเดียว
ไป
ได้
เออ
นั่นละ
พวกเราจะได้มีมือก็เอาพวกเราจะได้พวกโอ้ยมันเอาอยู่แล้วเนาะพวกเรากะ เออห้องป้ากันเลยเอาอยู่แล้วพวกมือมีมือนะ
ว่าผู้หญิงนิสัยเนาะ
มันก็มีพิษพวกเราแล้วห้องป้ากันเลยเด้
เอาเนาะ
อืม ห้องป้ากันเลย
นี่ดูพอนี่แหละเนาะ
โอ้ ยังจำเห็นก็ว่าคนทำเห็นกันเนาะคืออยู่กันนะว่ายังก็บ่ได้
อืม กู ถามเขาแล้ว งามงามทางเด้อแซ่
เล่นเนาะกองกันขี้นั่นแหละ
นั่นแหละทางที่ดีก็คือป้ากันนั่นแหละมันมีเฮ้าเจอกันเลยปรึกษาเพื่อกันก็มีได้
แต่มาคือน้องเขาว่าอยู่ขากัน
ถ้าปรึกษากันบ่ได้อยู่กันก็ลำบากแล้ว
เพื่อเลยกับ เออ
มาร้อยยังตกน้ำ
แมนแมน
ไอ้นั่นเลยจ้ะตกน้ำคือ
ห้องมัน ปรึกษากันเปิ้ก็มีได้เฮ้ยเนาะ
ห้ามเหมือนนะเสื้อบ่
ผู้หนึ่งจะเอ็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งพอจะเอ็ดแนวหนึ่ง
แม่ก็โทรให้มาถึงไม่อยากเขาว่า แม่คือมาบอกแม่ซื้อให้เด็กแม่เราครับ
มัดแล้วแหละมันก็ดี
ทางเมื่อผู้ถือกันนะ
โอเค
เป็นอะไรก็มันถือกันนี่แหละ
ถามว่าเลย
ผู้ถือกันนะ
ก็ถามกันถามมันก็ถามกันนี่แหล้ว ถือแต่ก็จะไปอยู่กันก็ไปอยู่ก็มันบ่เข้าใจกันก็จะอยู่มันนั่นนะก็นะ มันก็กับ
นี่มันให้ผู้เดียวอยู่กับมือเนาะมันก็ไม่ไหวแล้วแต่ต้องมี
มา
หายแต่ภายเดียวเฮาบ่ได้ว่าหยัง
ทื่อพี่เลย
งานมาถึงลุงเลย
จักไผให้ไผเดียวบ่ไผเดียวแหละจะไปว่าได้มันมาอยู่กันมันบ่ฮู้จักเนาะคนหามันต้องอยู่กันมันจะฮู้จัก
นั่นแหละจังหวะยาโลดยาว
นั่นแหละว่า
เอ๊ะ
ยาอย่าง
มีต้องเว่าไปหลายฝ่ายคือว่าผู้เลือกอะว่าทื่อผู้เลือกมาแล้วก็ยา
อืมต่างคนต่างทื่อแล้ว
เจ้าก็ว่าทื่อค่อยก็ว่าทื่อแหละยากันโลดมีต้องเว่า
นั่นแหละมันมีได้ผู้พิษเดี๋ยวนี้
เออมีความผิดว่าผู้เลือก
มันมีได้ผู้พิษแล้วก็มันมีได้ผู้ทื่ออะ
แต่ผิดว่าหันมาผิดผู้นี้ว่าผิด
คือดีแล้วบ่
เออมีหน้ามีแฟนกันแล้วจะว่าจะกันอยู่แบบนี้นะมันก็มีคักและยา
อืม
แล้วมันแต่ต่างคนต่างบ่เข้าใจกัน
นั่นละจังหวะ
คือมันถือมันดี
จังหวะ คือว่าสุคนชูคือสุคนชูพิษตัวง่ายเฟ้
แมน
ยากันโลด
เวลาเวลามันอย่าชะลือไหนมันจักว่า
ง่ายหนาวมันเก่งเจอ
โพกระทือเมกระทือ
เออไม่ได้ผิดก็ผู้เลยก็ดีว่าง่ายกันมันผิดก็ดีถ้าผิดก็ผิดกันหมดตัวง่ายก็ดี
โพกระพิษเมกระพิษ เออ แมน พิษนำกันหมดสองถือกระทือนำกันหมดสอง อืม แล้วก็มีอยู่นำกันแล้วก็
อยู่เฮาอยู่ไผอยู่มันเอาเชือกก่อนในยายาได้
ไปได้มือนะไปได้มือนะ
โมแล้วมันยังไม่
อยากได้กระโจอยากยาจะได้มาเลยนะเฮาน่ะเฮาแค่เฮาไปดึงมันมาเฮาคิดว่า
อ้าว
เยอะมา
เออจอดลูกว่า
ไม่เข้ากับมีเกี่ยวก็ต้องปั่นคาดำนี่แหละเว้ย
เฮาคิดว่าเออเฮาคิดว่ามันจะอยู่กันแล้วก็ว่าจอดลูกและลูกอะไรนี่แล้วมาไว้คือเก่าอยู่ใหม่ว่าไว้กันแล้วใครนี่
ต้องว่ามันเรียบร้อยเลย ค่าปุ้ยค่าน้ำมัน เดียวพอ พอ เรื่องเข้านะก็เว้ากันได้เลย
เออเอาแล้วให้เนี่ยให้เนี่ย
เรียกแต่แล้วกันนี่
อืม
ปั่นกันแล้วเก่าแล้วละเอียดแหละ
ไม่ได้มาเกี่ยวกับค่าดำค่า
มันเว้ากันแล้วก็บ้านกันหมาก็แล้วเรื่องก็ดี
ปุ้ยค่าน้ำมัน
อืม
รถไถกับ หมื่นสองหมื่นสี่ผม ซื้อน้ำกัน
เออไอ้บักไอ้ก็ดี อ๋อมันตกแตกอะไรเนี่ย
ห้องกับแบ่งกัน
อืมคันว่าอย่าป้ากันแล้วก็เว้ามัน
เครื่องใส่กับแบ่งกัน
แล้วเนาะแม่ใหญ่มัน
แรงของใจ
อ่า
ป้าแต่เฮือนนั่นแหละ
เว้ามันจบ
เออป้าเอาป้า
คันคันสมมุติว่าอนาคตคือทอดกันอย่าเอากันก็ไปขอไปแต่งมือ หลังเว้าหาหลังเธอเฮ้ยจักปีสองปีหรือว่าแล้วแต่เว้าหา
น้องเลย
เออคันพูดกันเอาลูกเอาหมี
เออ
ทำเป็นความ
มีว่าคนก็ได้แล้วก็เอาลูกคนเป็นกันแล้วแล้วเอาหมี
เออ เออกันต่างคนต่างไปสร้างอนาคตมือแล้วก็ อย่า
ตุ๊กตาอย่าเอาตู้เย็นหรืออย่าเอาเหือ
ต่างคนต่าง
เอาตู้เย็น
คิดเอา
พอตัว
เรื่องนะครับปู เรื่องปูโอเค
เอาแล้วนะ
เอาเหือจะเอาไว้
มันก้อยกับนี่อยู่ เหือเขาเขาเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแก่เมื่อไหร่ถึงได้เขาได้มาเขาได้ใส่มามาแบบ
เหือ
มาเรื่อย
ลงทุนหมดสี่ห้าพันหกพัน ปะยังทุกอย่างก็ดอก
เอาแล้วนะเฮ้ยไม่ว่าแล้วนี่นะผมไม่ได้ไปทำสัญญาเนี่ยเลย อะไรเลย
ไทยก็
มันสบายใจข่อยไม่ได้ยากอะไรเลย
ว่าเจ๊เจ๊
คือดีแล้วแต่ว่าจังว่าอย่าปากันนี่
ว่าว่าข่อยก็ว่าดีแต่เราข่อยก็เมื่อยกันแหละ
อืมคือมันดีได้
มันอยู่ก็ไม่ค่อยทุกข์อาทิตย์เลยเคยเห็นนั่นแหละคือคอยว่า
เออกันนั่นแหละจังหวะนะก็ อันนี้ค่อยมีฮู้แล้วค่อยมีได้อยู่นำค่อยมีเห็น เว้าตามตรงเลยค่อยมีเห็นแล้วค่อยมีอยู่นำ แต่แล้วว่าแล้วแต่ตัดสินใจแล้วเติบแหละ
เออมันก็แล้วแต่สองผู้มีชื่อเจ้านี่แหละ
เออตัดสินใจช่องผู้มีนะได้
ตัดสินใจก็ตัดสินใจแล้ว
ก็มันบ่เข้าใจ
มีแม่นว่าเออครอบครัวนั่นครอบครัวนี้อยู่เขาแตกแยกกันมันมีแม่นได้มันแล้ว
ปล่อยก็ได้ได้ก็มีว่าง่ายแล้ว
เอื้อย
แต่
เอื้อยเจ้าอยากป้าแต่เฮิงกันนะเนี่ยแต่คอยว่าเขาว่าลูกเพราะว่าจะให้เพื่อลูกแน่ลูกน้อยๆไปจักอีหยังก็คือว่าเขาเขาลูกเขาเนี่ย
อืม
ว้าวกันว่าว่าตั้งแต่ผู้เดียวอยู่ป่า
บาด บาดพ่อไอ้บาดพ่อขับไปมาแล้วบาดนั่นคือเก่าอยู่หัวเขาว่า
คันว่าพัด
จังเฮาเอ่ยแต่เมื่อใดว่าเฮาอยากปะแต่เฮา
แค่นั้นเองก็
อืม
นั่นแหละ
มันบ่เอ่ยดอกเฮ้ยแต่มันหักว่างั้นบ่เข้าใจกันอายุคนเฮาอยู่กันมันต้องฮู้จักกันได้
เออตัวเฮามีเฮาเจอกันนะก็มีเฮาเจอกัน
เออมันมีเฮาเจอกัน
นะ
มีต้องเชื่อไล่เชื่อกัน
เออมันได้ว่า
มันมีได้ผู้ผิดมีได้ผู้ถูกโลดคือว่าอันแหละ มันก็ได้แต่เรื่อง
แค่เออสิจะ
สองคนชุบเจ้านั่นแหละ ห้องแนวตุค่อยนี่มีได้ผู้เห็นนำได้
มัน
ชีวิตก็ได้ ห้องสร้างมาก็สร้างมานำกันชุมเจ้า บัดเยป้าก็ อันนี้มาคันเว้าก็มาเป็นพยานเฮาซื่อๆเด้
อืมหมา
มันมีแม่นว่ามาบ่เฮอป้าเฮอเปิ้ได้เฮอคิดดีๆ
กันที่กันที่ว่าว่าว่าค่อยมาจากกรุงเทพช่วงนี้เนาะแป๊บเดียว
เติบเลย ใหญ่หมดเลยคิดเด้อมันดีๆ
เลยที่
คันว่าป้าไปแล้วบาดนี้เยอะมันเป็นคือเก่ามันไม่ได้เป็นได้บาดนี้
พันนโม
บ้านน้ำมองเข้ามาอยู่บ้าน
มันคิดได้เท่านั้นโลดได้ เพราะว่าอันนี้มันเรื่องสองคนเนาะ อันนี้มาเป็นพยานซื่อๆพ่อแม่ปู่ย่าหรือว่าตานายนี่ เอ้ยน้องนี่ป้าลุงไปเรื่องนี้มาเป็นพยานซื่อๆ เฮอฮู้เฮอเห็นว่าเออป้าแล้วก็คือป้า
ยังมีพาเข้าไปตู้
คันมีป้าก็เออ
เบิ่ง
คุยกันเอาก็ว่าเป็นพยานเด้อ
เดี๋ยวจะมีกุ้งเข้ามา
มีแม่นว่าบ่แล้วปะว่าบ่ใส่ร้ายว่าเออผู้นั้นเฮอป้าผู้นี้เฮอป้ามันมีแม่น มันอยู่หาสองคนเท่านั้น
มันต้องเบรกโ
แต่พ่อแล้วบอกว่าลายกับเป็นลายมันลายเรื่องเล่าไปแล้วมันก็คิดเขาบอกลายก็คิดเขาอะไร
คิดเอา แต่ทุกข์ก็ยังทุกข์มานำกันเฮ็ดงานก็ดี ก็คือเอามันดีได้
ก็แม่นเนี่ย
ทุกข์มันต้องไปแล้วว่าทุกข์กันละมามันบอกเขาใจกันย้อนนิดเดียวเห็นแล้ว
เออทุกข์ก็ทุกข์มานำกัน อยู่นำกันนี่มัน
นิดเดียวเองขนาดนั้น
สิบกว่าปีแล้ววะ
เออสิบกว่าปีแล้วเฮ้ย
มันจะพอเศร้าเลย
เยพอสาวเลย
อย่านะว่าไป
ปีแล้วตอนเอากันนะ
ไอ้เมย์ช่องปีที่เบิ้ง
ไอ้เมย์ช่องปีตอนนี้มันก็สิบแปดสิบเก้าเลยบ่
ประมาณสิบแปดสิบอะไร
อืม
อยู่สิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละมันอยู่แล้วมัน ไอ้เมย์ช่อง
อายุ
สิพอสาวปีเลย
ปี
อายุ แกขาหอดแต่ว่า
แม่นะไอ้เมย์ช่องปีนะไอ้แซงบ่
ไอ้
บ่แม่
ไอ้แกมากับก้อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยก้อนแล้วเอฟว่านะ
เออยู่กับพ่อกับอันนี้นั่น เอเอากับพ่อกับอันนี้นั่น
ไอ้หมีมันยังไม่เกิด
แข็ง
เกิดเอาแล้วมันดี
อีเมนั่นเกิดยัง
ยังไม่เกิดไอ้อีหมีนะคือว่า
มันก็สิบเจ็ดสิบแปดปี
แสดงว่าสาวปีแล้วแหละ
เก้าปี ช่วงระบาดสาว
โอ้ไอ้แซงประมาณสองปีหรือปีกว่านี่แหละไอ้แซง
เออ อืม
ไอ้แกงนำแดงก็เกิดก่อนอีหมีไอ้หมีไอ้หมีมันยังไม่เกิด
เยอะพอสาวปีเลย
แต่พอ
มีก็สิบแปดปีนี่
แม่นแม่นแม่น
อืม
ไอ้พันยังไม่อันอันนั้นซ้ำเออ
อะไร
เออ
อีเมก็สิบแปดปีแล้ว
ไอ้ปีอยู่ตั้งแต่ไอ้กลุ่มสี่ปีหรือห้าปีพ่อมันอยู่นั่น
แต่แม่ง
พอแล้วแล้วสาวปีซะ
เอาแล้ว
เจอไอ้กลุ่มจะได้รู้
อืม แสดงว่า
อันนี้ยังขาดกระโดดอยู่บ่
อยู่กันไง เนาะ ตั้งแต่ไอ้กลุ่มยังไม่ได้ไอ้กลุ่มยัง
นั่นแหละจังว่าเฮาคือมันดีคันป้า
ปีแล้วเฮ้ยเฮิงแล้วเอาอยู่กันมานี่ก็คือเฮิงแหละ
คันนั้น พยานนั้นผู้เฒ่าผู้โตมาเนาะผู้ใหญ่มาพยานมานี่ คันว่าป้าแล้วมันก็คือเด็ดขาดเลยได้บาดนี้
คอยว่านะคอยจะไม่ต้องไป
เออป้าไปผู้
ไปเออ
คอยจะว่า
อื่นนะเฮ้ย
ไปเป็นผู้อื่นได้มีได้ฮู้จักกันแบบนั้นได้
ป้าก็ได้ หาเหรอหารู้แล้วเลย ป้าก็ได้
คันว่าป้ากันแล้วก็
ว่านั่นก็ยังจะไปเดี๋ยวเพิ่นก็ก็ยากก็แล้ว สบายใจแล้วเพิ่นว่าสบายใจ
เอาเลยมาแล้วก็เอามาช่วง ไม่ได้ปลาละมาช่วง
เอออันค่อยเห็นผลเหมือนจะมาค่อยละหวานเอากันอีก
ได้ มันได้เอาได้ เอาช่วงแกไอ้กินให้ลุงมันก็เลย
อันผู้มีมาขยัน
แต่ทางนี้แล้วก็แบบทางนี้เขาอยาก
ก็วุ่นวายกันฮอด
แล้วก็ป้าแล้วก็แล้วแต่เจ้านี่นะเนาะ
วุ่นวายกันยังไง
คนก็ตัดชีวิตไม่ได้ได้หมด บ่มีไผมัน มันก็เพิ่นเป็นหลักฐานที่ยานซื่อ กันไม่ได้ครับแต่ไผมันแล้วบ่มีไผมัน
มันมันเรื่องทั้งสองคนเนาะ
สองคน
แล้วแต่ชุมเจ้าตัดสินใจนั่นแหละ
เอ้ยเนี่ยเด้อป้าเดี๋ยวป้านี่มันได้ตัวแดงเนี่ยเด้อ
ห้องกับแบ่งกันเลย เงินกับป้าเงินแล้ว
บ่เว้ากันอยู่บ้านโหดมันคือ
มันก็คือกันแล้วมันในบ้านก็แห้งแล้วมันก็มาถึง
เออแม่นดอก
นี่ก็คือกันนั่นแหละ
ข้องเฒ่าแก่โคตรตาแล้วแนวอื่นดอก
มันง่ายมันแล้วมันแล้วไปโลดตัวนี้มันป้า
เมื่อบ่ได้เมื่อเขาเมื่อแล้วบ่อยากนํไปว่าเพิ่นน่ะเลยบ่อยากเมื่อ
เกิดมันคักละตะวะปากันก็ได้
อืมคือมันขากเด้อ
ไผใด
เออสิว่าผู้นั้นผู้นี้เว้าบ่ได้เนาะว่าที่พ่อแม่ว่าโอ๊ยพ่อให้ป้าแม่ให้ป้า
อืมมีได้เด้อมันต้องแล้วแต่ชุมเจ้าโลด สองคน
เขามาบ่แต้มคือบ่
ใช่ย่างนะย่างก่อนเลย
ของ
แม่นแนวอื่นดอกอยากให้มีทั้งนี้ก็อยากให้มีหลักฐานคือกัน
เออ
อืม
คนคนไม่มา
บ่ได้ไปบอกเขาเลย
คนเอามา
แม่นแนวอื่นได้มันมีหลักซะก่อนได้ เอาเพราะบ้านมันบ่ได้นั่นได้ผู้เดียวมันเป็นหลักบ่ได้ได้ มันต้องท้องกันท้องภาย การปากันก็มันก็ช่องหน้าเพราะว่าเจ้าให้ล้ำใช้มันบ่แต่ละข้าง เจ้าน้อยเขาบ้านเนี่ยปาเว้นแล้ว
เจ้าก็
เออมากบ่มากมาลงใส่พอบ้านย่อ
มันไม่แม่นมาหลังเดิมได้หรอ
เห็นว่าเว่าเนาะ พอบ้านน้ำลังได้มันจะเห็นดีเห็นงามสองอย่าง เส้นก็ลงแล้วก็มีหยังปันกันก็เส้นกันนะหั่น
ที่นั่นแหละ
อ่า บ่แม่นแนวอื่นได้ เว้ากันนะกับทรัพย์สมบัตินี่แหละตัวเว้ากันนะคันสิเว้าหว่า คือเฮือนนี่ สินสมทางปันกันบ่ได้แล้วนี่ ตัดคนละห้องบ่
คนละห้องก็บ่อยู่แล้วเนาะแล้วปะ
ว่ามาอยู่
หรือว่าหรือว่า ผู้หนึงเอาทางถึงบ่ ผู้หนึงเอาทางถึงก็ได้
ลูกให้เต้าบอกกันพร้อมกันเซ็นลง
เออ
ทั้งสองฝ่าย
เออเซ็นให้รู้ อืม
บัดนี้เจ้าอ้ายลำชายหมอนี่ก็ เห็นดีเห็นงามก็เซ็นลง จังว่าแล้วแต่ได้เขาว่าเซ็น เซ็นโลด
ต้นกล้าแล้วบ่
อ่า
บอกแล้วกูต้องทิ้ง
พอกันแล้วก็เอา
กูเห็นว่าใจหอดชนิดเดียว
การเว้าตรงนี้มันต้องเจ้าอ้ายทั้งสองกำลังฝ่ายมาเว้ากันคุยกัน
จะเบิ่งอันนี้ก็ จะเบิ่งอันนี้
สินสมทางเนี่ยกันบ่มีหยังจักดีเฮือนก็บ่มีเออ
ยาไม้มันก็ไปสู่น่ะบ่เฮือนน่ะ
บ่นะอยู่หน้าเนี่ยไปแม่
ไปเด้อแม่ไปนำ
นำ
บัดตอนเอากันบัดสองคนบ่
เออ
บัดผิดมาบัดว่าพ่อบ้านผิดเนาะ
นี่แหละพ่อบ้านเข้าแล้วพอดีที่จะแต่พ่อบ้านบ่
เข้าทางได้ก็บ่ได้
แม่น
และคนละโจร
เป็นกลางเนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้า
อันนี้ได้ไข่จอยบนนั้นเด้อ ไข่จอยบนนั้น
เออคันได้หลายแห่งดีแล้วเนาะ ไม่ใหญ่ได้หลายแห่งดีแล้วพี่น้องเออ
เพราะเขารู้จักนะ
ทางเฮานี่เท่านี้ก็พอเฮามันบ้านไก่
เขาพอเสริมบุญนะนี่แวะเล่าแล้วกับพี่น้องนี่แล้ว
บ่ละบ่จักพ่อบ้านได้หรอก
เออแม่นนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่บักข่าวมาทำนี้
โอ้ยเขาก็ว่าผู้หญิงจะป้าแล้วผู้หญิงไปหา
เขาเป็นแม่ท่า
อืม
นี่มัน
ถ้าอีจอยล่ะค่ะ
ครบแล้ว
บักโจ้
อืม
เจ้าไปหา
จ้องหาเรื่องก็
อืมเฮาคันจะไปหาก็ได้แล้วได้แต่โบแล้ว
หาได้
เออ
เอ้ยโบขังไทยเห่า
เออคันได้โบนะคืออยู่บ้านเจ้าของ
เขาจะเสริมบุญนะ
เช้าแล้ว
เขาจะเสริมบุญนะจ๊ะ
หลับแล้ว
เฮ้ยห้าคนเทิมหมดแล้ว
ต้นกล้า
มันไปหาหลายๆโลด
มาหลายร้อยอะไรร้อย
แล้วพวกคุณตาคนนี้แหละผ่านเท่าหน่อยแล้ว
โอ้ยมาคุมตอนหนาอยู่ก็คือต้องคนที่
มันถ้าเราไปเลย
นอนเข้าอยู่นี่ เดี๋ยวมา
ปลากันนาลีพี่น้องไอ้บาทนี้เนาะ ปลากันนาลี แนวใดก็อยู่นำกันบ่ได้แล้วว่าซั่น พอแล้ว มีแต่สิแบ่ง แนวที่เฮ็ดนำกันเลยพี่น้องเอ้ย แนวที่เฮ็ดนำกันจักมีหยังแน่เนาะถ้าเบิ่ง สิปากันนาลีบาดนี้ มันหลายเทื่อแล้วปีนี้ เขยหล่าก็มาสองเทื่อเลย ที่เขยหล่าบ่มาอีกก็สองเทื่อ สี่เทื่อแล้วปีนี้ ต่างคนต่างบ่เข้าใจกัน ก็ต้องแยกย้ายเนาะ ถ้าเบิ่งบัดเพิ่นปันสมบัติมีหยังอยู่บ่เนาะ มีแนวปันกันอยู่บ่ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี